สร้างความเข้าใจในกระบวนการต่างๆที่มหาวิทยาลัยกำหนดไว้เพื่อให้นักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาในวันนี้นะคะได้ภาคภูมิใจและก็เป็นผู้ใหญ่โดยสมบูรณ์โดยนำความรู้ที่ได้จากการศึกษาไปประกอบสัมมาชีพในอนาคตเผยแพร่ชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยให้สังคมรับรู้นับว่าเป็นกิจกรรมบังคับสุดท้ายในฐานะนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะคะ จากความสำคัญที่กล่าวมาแล้วนั้นกองพัฒนานักศึกษาจึงจัดให้มีการบรรยายในหัวข้อต่างๆเช่นการขอจบการศึกษาการเตรียมตัวเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร การคืนเงินให้ ทุนเงินกยศเพื่อการการศึกษา การเป็นผู้ประกอบการใหม่แล้วก็รวมถึงการบรรยายพิเศษที่จะทำให้นักศึกษาได้ไปประกอบอาชีพทุกท่านนะคะสำหรับปีการศึกษานี้นะคะกองพัฒนานักศึกษาขอขอบคุณวิทยากรทุกท่านทั้งจากหน่วยงานภายในและหน่วยงานภายนอกที่ ประธานให้เกียรติกล่าวเปิดการปัจฉิมนิเทศนักศึกษาพร้อมให้โอวาทเป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญค่ะ
รายการนี้กันมาเราจะนอนบ้าน ลุกไม่ค่อยขึ้นเมื่อวานพอดีไปงานปั่นปั่นฝันเพื่อน้อง บอกอยากจะมาเจอพวกเรา นะครับด้วยความยินดีนะครับ ครับก็เรียนท่านรองอธิการบดี ท่านผู้บริหาร ท่านคณาจารย์ ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านและพวกเราที่สำเร็จการศึกษาทุกคนนะครับ ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิด การปัจฉิมนิเทศพวกเรานักศึกษาภาคปกติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งจบการศึกษา หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ คนในวันนี้ นะครับ ดูตัวเลขนะครับว่าเราจบแค่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ คน จริงๆแล้วรุ่นของเราเนี่ยรับมาไม่ต่ำจาก สามพัน คน ถามว่าหายไปไหน ทุกปีมหาลัยเนี่ยจะรับนักศึกษาไม่ต่ำกว่า สามพัน ถามว่าหายไปไหน อีกครึ่งกว่า ดังนั้นเราต้องภูมิใจแล้วว่าที่เราฟันฝ่ามาได้นี้นะเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองที่เข้ามานะครับ จนมีวันแห่งความสำเร็จที่ทุกคนรอคอย และมีอนาคตอันสดใสรออยู่เบื้องหน้า ซึ่งก็คือทุกท่านที่นั่งอยู่ณที่นี้นะครับให้แข็งแกร่งทั้งวิชาความรู้ และคุณธรรมไปเผยแพร่ในหน่วยงานหรือองค์กรต่างๆอย่างภาคภูมิใจ จงเสาะแสวงหาความรู้ตลอดชีวิต เพื่อก้าวให้ทันโลกอย่างเคร่งครัด สิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นเหมือนภูมิคุ้มกันชีวิตให้ก้าวไปอีกปี ปีหน้านะครับมหาลัยจะจัดงานใหญ่ สี่สิบห้า ปีนะครับท่านทำได้ ก็คือการนำวิชาความรู้ประสบการณ์ต่างๆที่ได้รับ มาเสริมสร้างความสามารถของตนเอง ให้ขออวยพรให้กิจกรรมต่างๆในวันนี้ดำเนินไปอย่างราบรื่น สมดังเจตนาผมขอเปิดการปัจฉิมนิเทศนักศึกษาภาคปกติณ บัดนี้ ถึงเมื่อสี่ปีที่แล้ว ห้าปีที่แล้ว นะครับนึกย้อนไปเมื่อสี่ปีที่แล้วห้าปีที่แล้ว ผมเชื่อว่าทุกคนมีความสมความคาดหวัง ก็อย่างที่พูดไปตะกี้แล้วว่าหลุดไป วันนี้ที่เราสมหวัง ก็ด้วยพลังของเราเอง นะครับ
ใส่อะไรที่จะสอบถามบ้างไหมคะ เราอยู่กันมาสี่ปีห้าปีแล้วเนาะ ส่วนบางบางคนที่ทางทางทะเบียนกับหลักสูตรจะจำได้แม่นมากเลยค่ะเพราะเราติดต่อบ่อยมากใช่ไหม แต่บางคนนี่เราก็แทบจะไม่ค่อยเห็นหน้ากันเลยเราก็จะเจอกันตอนเรารับรายงานตัวแล้วเราก็จะเจอกันอีกทีหนึ่งก็ตอนพิธีพระราชทานปริญญาบัตร ซึ่งเจ้าหน้าที่ของสำนักศูนย์วิชาการเนี่ยในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรนี่เราก็จะไม่ไม่ได้มาได้พบปะพูดคุยกับพวกเราเพราะว่าพี่เขาต้องจัดไปปริญญาบัตรแล้วก็นั่งอยู่หลังเวทีในงานนะคะนั่งหลังเวทีจัดไปปริญญาบัตรขึ้นพานแล้วส่งออกมาข้างนอกให้พวกเรา นะคะโอกาสที่พวกพี่ๆจะได้เจอกับพวกเราก็ก็มีไม่มากนักนอกจากพวกเรามารับหลักฐานแล้วก็มาเยี่ยมเยียนกันที่สำนักนะคะ
ปี ห้าเก้าบ้างยกมือสิ ปีห้าเก้างานรับปริญญา
โอเคนะคะ อืม ทุกคนต้องมีความหวังนะคะเดินมาถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมคะถึงจะติดไอติดเกม นะคะคุณมีเวลาถึง วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ใครยังติดค้างต่างๆที่ยังจบไม่พร้อมเพื่อนวันนี้ คุณให้มหาวิทยาลัยอนุมัติปริญญา นะคะประชุมสภาให้เสร็จสิ้นวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คุณก็จะมาได้รับปริญญาพร้อมเพื่อน นะพร้อมเพื่อน แต่อาจารย์เชื่อเหลือเกินว่า